ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Star My Life นะครับ และในตัวเกมผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะผมกลัวว่าเสียงจะออกตัวคลิปนะ ผมเลยพูดเบามากเลย อืม กลัวคนต่างชาติได้ยินว่าผมพูดภาษาไทยใช่ มาไปชมกัน ฮัลโหล
ये कहाँ चले गया दूसरा?
पता नहीं। और कोचिंग की जा रहे हैं।
ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมกับช่อง My Style My Life และนี่คือเกม PUBG ใช่ และมันก็กระตุก
अच्छा।
नीचे क्यों कूद गए?
अरे चला गया यार, क्या करूं।
มันพูดอะไรของมันกันนะ ไปหาอาวุธก่อน
क्या हो रहा है?
ปิดประตูขังตัวเองอีก เจ้าโง่เอ้ย แล้วเพื่อนเรามันไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย อยู่นู่น อ้าวติด อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นู่น อ๋อ อยู่นู่นอีกคน โอเค กลับหาเพื่อน เหมือนเพื่อนจะเจอตีนนะ ใช่ปะ เจอตีนหรือเสียงใหม่ เพื่อนหรือเป้าหมายวะ ไม่ใช่ที่ลงใช่ปะ เพื่อนไหม อ้าว ออกตรงไหนเนี่ย เราดูเพื่อนยังไงวะ อุ้ย ไม่ทันอะไรก็จะตายซะแล้วใต้แล้วใต้แล้ว
ये देखो मरने लग गया। साथ में उतरने पे पता नहीं क्या होता है इन लोगों को।
สวัสดี
तुम्हें स्कोप चाहिए?
मेरे पास है four x.
ไม่เข้าใจเว้ยพูดอะไรกัน
six x है मेरे पास।
सिक्स से लेके आया था। रुक जाओ,
อืม ไหนละเพื่อน ไม่เห็นจะมีเพื่อนเลย อยู่นู่น โอเค วิ่งตามเพื่อนไป ล็อกหลบแบบฟันป้า
वहाँ पे एक बॉट है। हाँ, मोहसिन नहीं है, चलाना पड़ेगा।
เดี๋ยวนะ ทำไมวงอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนอยู่ฝั่งโน้นวะ ใช่ป่ะ วง วง
मुझे तो कोई दिख ही नहीं रहा भाई यार।
วงอยู่ตรงนี้แต่เพื่อนอยู่ตรงโน้น
चलते हैं जोन में।
ใช่ไหม เพื่อนอยู่ตรงโน้น แต่วงอยู่ตรงนี้
तुम्हें सिक्स एक्स चाहिए क्या?
ช่างมันเถอะ
कहाँ पे है?
मेरे पास है।
सिक्स नहीं चाहिए, ठीक है। मैं यही
वो एक सही है।
มันเห็นคนอยู่ตรงนี้ แบบ
फोर एक्स है मेरे पास।
เสียงอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้ ชีวิต อย่างน้อยก็ฆ่าไว้ได้หนึ่งละ โอเค แค่นี้ก็พอ
आ जाओ क्या आपके पास?
जोन तो नजदीक ही है, रुको।
अरे साहब बहुत दिख रहा है यार लोग।
หึ ใครยิง ขอซ้ำหน่อยจ้า โอเค เคลียร์ <laughs>
मारो उसको, खत्म करो।
โอ้ เปลี่ยนปืน เป็นอันนี้แล้วกัน ก็ยังไม่เอาอันนี้ เอานี้ ลูกซองมันกะโหลก วิ่งออกไป ยาเยอะไม่ต้อง ไม่ต้องค้นอะไรทั้งนั้นนะ เราเป็นสายลุยเดี่ยว เล่นแบบทีมแต่ก็เล่นเดี่ยว หาเพื่อนไม่เจอ ไม่รู้เพื่อนอยู่ไหน ชีวิตมันโหดร้าย ใครมายิงกันป้องปังป้องปังแถวๆนี้วะ ถามจริง โอเค อยู่กลางแจ้งเกินไป ไม่ดี เออ เลสโซน
खत्म किया कि नहीं?
हम्म हो गया खत्म, चल।
วงแดงเฉย อันนี้ออกจากวงแดง
आ जाओ गाड़ी पे।
โอ้ย
आ रहा हूँ।
ये देखो नंबर टू भी गया।
โอเค ตาย ตาย บ๊ายบาย
आ रहा हूँ।
เอ้ย มันมีการบ่นเว้ย number two ตาย โอเค สังเกตการณ์จ้ะอ๋อ บ๊ายบาย number two บ๊ายบายละ ออกจากแมตช์ไป